เจ้าเคยเป็นบ่ผิดหวังกับเรื่องที่เฮาคิดไว้แล้วมีประสบผลสำเร็จเนาะแล้วก็ร่างกายก็สิอ่อนเพลียเปี้ยลอยมีได้พลังที่จะสู้เนาะแล้วก็เฮาก็เสียใจผิดหวังกับเรื่องเรื่องนั้นมื้อนี้ซามีคาถาดี ที่จะมาสร้างพลังจิตเจ้าให้แข็งแกร่งแล้วก็แบบว่ามีพลังแล้วเฮาสิประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องเนาะมีว่าสิเป็นเรื่องเปิ้ก็ตาม หรือว่ามันมีทันมาฮอดกะย่าแต่เฮาสิแบบได้พลังที่แข็งแกร่งเนาะคาถาดี เพราะว่าซาก็ได้คาถาดีนี่มาจากป้าเนาะก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่แบบว่าผิดหวังกับเรื่องปีเลิกก็ตามเนาะมักผิดหวังแล้วก็มือมือหนึ่งผัดได้อันลกก้าเนาะลกก้าดำนานี่แหละ แล้วก็เมยเขาผิดหวังเนาะเมยก้าขลกหญ้าขนาดเลยเนาะมันโปดมันขาดเนาะแบบมันเขาเอิ้นหยังนะขาดหัวปองขาดปีเลอในนี้เนาะภาษาผู้ไทยเขาเอิ้นเขาสิว่าขาดหัวปองเนาะอืมแต่ภาษาผู้ลาวมีหัวเขาเอิ้นว่าปีเลอเนาะกะเมยแล้วก็ลกก้ามีได้เนาะแล้วแบบว่าเขาดำมีถันในนี้เด้เขาลกก้าไม่ได้เขาก็สีดำไม่ได้ลายนั่นนะแต่ก็ดำไม่ได้ลายคนดอกดำสามคนเนาะกะถ้าก้ามีพอดำเขากะมันก็สิมีได้ลายไหวนะนี่นะกะมื้อนั้นก็ได้ลกก้าไปเนาะลกก้าอันสองเอ้ยน้องแล้วก็เมื่อยแดดพร้อม เจ็บมือพร้อมเนาะละอันอันปีเลยนะป้าก็ได้คาถาดีมาเนาะคาถาดีนั่นก็คือคอยอดคอยเยินแล้วสิได้ถอนคำเนาะ
คอยอดคอยเยิน แล้วสิได้ท่อนคำ
เธอพวกเจ้าเอาไปลองท่องคำนี้ไว้ และพวกเจ้าสิประสบผลสำเร็จเนาะว่าสิเป็นเรื่องเปิกตามมีว่าสิเป็นแบบว่า หน้าที่การงานไปเลิกก็ตามเนาะเขาสิได้พลังจิตที่ดี เพราะว่าก็ได้มาคิดเบิ่งแล้วค่ะท่านี่ก็ดีอีหลีได้แหละป้าเพิ่นก็บอกว่าคอยอดคอยเยินแล้วสิได้ถอนคำเมื่อนั้นก็ลกก้าไปเนาะบัดพอมานำเบิ่งผัดแต่ละมือก็มีได้ลายเนาะแต่เมื่อนั้นผัดลกไปลกมาผัดไปนำเบิ่งผัดได้ลาย อือได้ลายแบบได้ลายกว่าลายมือที่ผ่านมาเนาะเขาก็ได้กล้าพอดำเขาก็ได้ลายนั่นก็คือทอนคำของเฮานั่นเองเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ซาก็ได้ท่องขึ้นใจเลยเนาะว่า ถ้าได้เรื่องเปิดที่เฮากุ้มใจหมาเนาะกุ้มใจหมากะซาก็สิได้ท่องไว้ว่าท่องขึ้นใจเลยนะคิดเลยนะในหัวนี่ก็คิดเลยว่าคอยอดคอยเยินแล้วเจ้าสิได้ท่อนคำเนาะก็ได้อีหลี เป็นฝากไว้ให้เป็นข้อคิดเนาะซาสุนิสาสบายดี